สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis 1.6G ปี 2016 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ 1 คันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ล้างอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ หรือว่า QC รถเลยนะ เพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทนะคะ ได้ทำการล้างนะคะ แล้วก็นำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าจมน้ำนะคะ แนะนำเลย รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ คัดเกรด A มีคุณภาพนะคะ ราคาถูกแน่นอนค่ะ ได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียม 3 เส้นสวยๆเลยนะ ไฟหน้า multi reflector ค่ะ เป็นโฉมก่อนปรับ Minor Change นะคะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เกียร์ออโต้รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แต่ตรงไฟนะคะ ตรงตัวครอบไฟเลี้ยวกระจกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ แก้ไขให้นะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งนั้นนะคะ ล้างอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้ฟรีนะคะ QC รถนะคะ สปารถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ทุกอย่างให้เลย รับประกันนะคะว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ลูกค้าได้ไปแบบพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นตัว 1.6G ปี 2016 นะคะ ได้เป็นปี 2016 นะ กุญแจก็จะยังได้เป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้เป็นแบบพุชสตาร์ทนะ เลขไมล์อยู่ที่ 176,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD ภายในได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจ เดี๋ยวเราทำการคลีนรถสปารถนะคะ ให้อีกครั้งหนึ่ง ก็ภายในนะคะ ก็จะดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ หัวน็อตสวยๆเลยนะ ด้านหลังนะคะ ถือว่าสภาพก่อนปรับนะคะ ก็ยังโอเคอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ภายในถือว่าไม่ช้ำนะคะ ภายในถือว่าไม่ช้ำเลย รถไม่มี ร่องรอยของการเฉี่ยวชนนะคะ มาเลยนะ ดูจากภายนอกนะคะ นี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถือว่ารถสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ ไม่ค่อยมีรอยเฉี่ยวชนสักเท่าไหร่เลยนะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนนะคะ สวยๆทั้งคันเลย สำหรับคันนี้ราคายังไม่มานะคะ ลูกค้า ทางบอสยังไม่ได้แจ้งราคามานะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดราคามาแล้วยังไง Fang จะแจ้งไปนะคะ ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนภายในได้เป็นโทนสีเบจนะคะ มาถ่ายให้ดูนะคะ ว่ารถก่อนปรับสภาพของเรานะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลย ไม่มีชนหนักนะคะ มาแน่นอนรับประกันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะส่วนใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Fang ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Fang ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ